พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสรู้ใหม่ จากนั้นท่านก็สอนพระสงฆ์ พอผ่านพรรษาหนึ่งไปแล้วท่านก็ มาเทศ อุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะ คือฤาษีอยู่ในกรุงราชคฤห์น่ะเป็นที่เคารพของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในกรุงราชคฤห์ แต่เขาก็มีคณาจารย์เป็นที่เคารพนับถือ ประจำประเทศของเขาว่างั้นเถอะ ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสรู้ใหม่ ท่านก็บอกว่าถ้าจะไปเทศให้พระเจ้าพิมพิสารฟังทีเดียวเนี่ยเขาคงจะไม่ยอมรับ เพราะนั้นเราต้องไปเทศอาจารย์เขาซะก่อนให้อาจารย์เขายอมรับซะก่อน ให้ยอมรับพุทธศาสนาซะก่อนแล้วจึงไปเทศลูกศิษย์อีกทีหนึ่งว่างั้นเถอะ อันนี้แนวความคิดของพระพุทธเจ้าเด้ จากนั้นท่านก็ไปโปรดชฎิลสามพี่น้อง อุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะ แต่ชฎิลสามพี่น้องเนี่ย พี่ชายใหญ่อุรุเวลากัสสปะมีบริวาร500คน แล้วก็นาทีกัสสปะผู้น้องลงมา มีบริวาร300ขยากัสสปะผู้น้องสุดท้องมีบริวาร200รวมทั้งหมด เป็นพันกับสามชฎิลเหมือนกันสามชฎิลคือหัวหน้าสามคน รวมกันลูกน้อง1,100ว่างั้นเถอะ นี่ท่านก็เป็นสำนักขึ้นมาอยู่ในที่แห่งหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ทีนี้พวกชาวกรุงราชคฤห์ทั้งหลายก็เคารพเลื่อมใสศรัทธาอย่างมากๆมีอะไรก็ปรึกษาปรารภท่านก็ มีแต่ภาวนาแบบฤาษีเหมือนกันเถอะ แต่มีกฎธรรมเนียมนะว่าถ้าหากว่าใครเกิด ราคะเกิดโทสะขึ้นมาเนี่ย ก็ให้เอาดินทรายเนี่ยเอาใส่กระป๋องสองกระป๋องนี่หิ้วขึ้นไปแล้วก็ไปเทใส่กองเอาไว้ แต่คงจะไปตักเอาจากแม่น้ำคงคาแล้วก็หิ้วขึ้นไปไปเท มันคงจะดีแล้วนะวะ บางทีคนเกิดโมโหโทโสขึ้นมาอยู่พอตักหิ้วกระป๋องสองกระป๋องไปกว่าจะหิ้วไปถึงก็ <laughs> คงจะเหนื่อยความกลัวก็คงจะหายว่างั้นเถอะ <laughs> ฤาษีนี่ก็ทำถูกเหมือนกันนะ ถ้าว่าใครเกิดความกำหนัดอย่างนี้ก็เอากระป๋องทรายไปตักในฝั่งแม่น้ำก็หิ้วขึ้นไปเทกองทรายใหญ่เนี่ย มันก็คงจะดีนะเหมือนกันเถอะ ทีนี้พอเทมากเข้ามากองทรายบ้าใหญ่ทีนี้คนต้องเป็นพันใช่ไหม ทีนี้มันก็เกิดมีพญานาคขึ้นมา ไอ้คำว่าพญานาคเป็นผีเหมือนกันเถอะลักษณะอย่างนั้นเป็นกายสิทธิ์น่ะ แต่คนทุกวันนี้ก็คงจะว่าเป็นผีแต่ว่านี่ก็คงจะเป็นพญานาครักษาอยู่ในกองทรายกองนั้นน่ะ แต่นี้พระพุทธเจ้าของเราท่านก็มองเห็นแล้วว่ารู้เวลานาทีขยากัสสปะสามพี่น้องเนี่ยมีอุปนิสัยที่จะสำเร็จมรรคผลได้ เพราะว่าท่านเคยบำเพ็ญมาในอดีตชาติจนบารมีเต็มแก่กล้ามามากแล้วทีนี้ท่านก็เลยเข้าไป ก็ไปหาอุรุเวลากัสสปะ อุรุเวลากัสสปะเราจะมาพักค้างที่นี่มีที่พักไหม เฮ้ยที่นี่ไม่มีที่พักท่านสมณะไปหาพักที่อื่น มาที่นี่มันเต็มแล้ว เพราะแต่ละหลังก็มีฤาษีเต็มหมดแล้วไม่มีที่พัก เอา เราก็เป็นสมณะเหมือนกันตามไม่จริงก็น่าจะหาให้เราสักแห่งหนึ่งไม่ได้เหรอ พระพุทธเจ้าว่าหาสักแห่งไม่ได้เหรอหาให้เราที่พักสักแห่งไม่ได้เหรอ ไม่ได้เต็มหมดแล้วถ้าท่านจะพักไปพักเนี่ย ที่โรงบูชาไฟนั่นนะแต่ว่ามีนาคอยู่ที่นั่นนะ ถ้าท่านจะไปพักก็พักได้แต่ว่าต้องระวัง เพราะนาคตัวนั้นมันดุนะ มันเคยฆ่าคนมามากต่อมากแล้วแต่ท่านจะไปพักก็พักได้แต่ว่าท่านต้องระวัง เราไม่รับผิดชอบ ถ้าท่านให้พักที่นั่นเราก็จะไปพัก พอท่านว่าเพราะนั้นพระองค์ก็หันพระพักไปก็เดินไปพญานาคเห็นแล้วนั่นนะเกิดอารมณ์โมโหสมณะเนี่ยมันจะมาแย่งที่พักเราหรือไง มันก็เลยแสดงฤทธิ์ตรงนั้น พระพุทธองค์พอไปนั่ง ท่านก็มีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วเนี่ยเหนือนาคอยู่แล้ว พุ่งกันไปพุ่งกันมาพุ่งกันไป เกือบทั้งคืนแล้วกันพญานาคได้ยอม หมดฤทธิ์ว่างั้นเถอะเข้ามากราบ อุรุเวลากัสสปะนี่มีวัดอยู่เหนือน้ำนะ นัตถีกัสสปะลองไปขยากัสสปะเป็นน้องสุดท้องเนี่ยอยู่สุดท้ายว่างั้นเถอะ คืออย่างแม่น้ำโขงเนี่ย อุรุเวลากัสสปะตั้งวัดอยู่อำเภอสังคมว่างั้นเถอะ นัตถีกัสสปะเนี่ย ตั้งอยู่ศรีเชียงใหม่ว่างั้นไปขยากัสสปะนะตั้งอยู่ท่าบ่ออย่างนั้นคือเป็นสำนักติดริมน้ำทั้งสามแห่งเลยว่างั้นนะสามพี่น้อง แต่นี้พระพุทธเจ้ามาโปรดอุรุเวลากัสสปะ พี่ชายใหญ่เขา แต่นี้เห็นสู้กับพญานาคพวกลูกศิษย์ทั้งหลายโอ้ยอมรับ อุรุเวลากัสสปะก็ไปเห็นด้วยกันใครว่าพุ่งควันใส่กันอุตลุดเลยว่างั้นเถอะ ข่าวนี่แหละ สมณะศีรษะโล้นตายแน่ๆว่างั้น ที่ไหนได้พญานาคยอมแพ้โอ้โหสมณะนี่ไม่ใช่ย่อย คล้ายๆว่าทิฏฐิอยู่ในใจนี่สยบแล้วเก่งขนาดนี้ได้ สมณะโคดมเนี่ย อุรุเวลากัสสปะเกิดว่าท่านมีวิชาอะไรที่จะชนะพญานาคได้ พระองค์ก็เลยบอกว่าเรามีวิชาที่เดียวละเอางั้น จากนั้นอุรุเวลากัสสปะกับบริวารก็เลยเข้ามาฟังเทศพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เทศเรื่องเนี่ยละการบูชาเนี่ย ราคะคินาโทสคินาโมหคินามันไป พระพุทธเจ้าออกมาเทศตาไปเห็นรูปเกิดอารมณ์ไม่พอใจอันนั้นเรียกว่าตาเป็นไฟ ตาเป็นไฟเกิดไฟขึ้นว่าโทสคินา ถ้าหากว่าตาไปเห็นรูปเกิดความพอใจเกิดความรักใคร่ อันนี้ว่าราคะคินา ตาเป็นไฟ ท่านก็ไล่ไปเรื่อยตาเป็นไฟหูเป็นไฟจมูกเป็นไฟลิ้นเป็นไฟกายเป็นไฟใจเป็นไฟ ไฟคือสิ่งที่มันมากระทบอย่างนั้นแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นไฟ มันเผาไหม้จิตใจ รู้เวลากัสสปะพอฟังเท่านั้น โอ้มันอยู่ในใจต่างหากเรื่องทั้งหลายมันไม่ใช่ออกไปข้างนอกมันอยู่ในใจท่านก็เลยปล่อยวางในใจ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ว่างั้น พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขอบวชกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ เอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้ว พอพูดเท่านั้นเป็นพระเลยได้สมัยนั้นนะระบวชเอาเอหิภิกขุว่างั้นเถอะ จากนั้นท่านก็ลอยบริขาร ฤาษีน่ะทิ้งลงน้ำเหมือนกันเถอะเอาบริขารพระบาดเนี่ย พอทิ้งลงน้ำไปบริขารลอยไปถึงไอ้ ขยากัสปะผู้น้องชายอ้าวมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเห็นแต่บริขารฤาษีของพี่ชายอีลุงตุงนางมาหมดเนี่ยมีอะไร พอนั้นรีบขึ้นมาหาพี่ชายเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้นพอมาเห็นพวกพี่ชายบวชเป็นพระหมดแล้ว ก็เลยเอาทำไมบวช พี่ชายก็บอกเอาฟังพุทธเจ้าท่านพูดพุทธเจ้าเทศให้ ฟังอีกยุคสองอีก ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์บวชเป็นภิกษุอีกไอ้บริขารอันนั้นก็ลอยลงไปหาน้องน้องก็เห็นว่าเอาเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกวิ่งขึ้นมาอีก ผลที่สุดบวชทั้งหมด1,003 องค์นะ ทีนี้พระพุทธเจ้าได้กำลังอะไรท่านเนี่ย <laughs> ได้ลูกศิษย์ลูกน้อง1,003 องค์แล้วงั้นเถอะ แค่ว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าพิมพิสารในกรุงราชคฤห์แล้วจากนั้นก็ เข้าไปกรุงราชคฤห์แล้วท่าน เข้าไปกับคนทั้งหลายก็มาโอ้เขาก็จำได้นี่ว่าไอ้อุรุเวลาคณทีขยากัสปะเนี่ยเป็นที่ยอมรับของเขานะเขาก็เห็นว่าโอ้ท่าน ทำไมเปลี่ยนยูนิฟอร์มใหม่เขาว่างั้นนะ จากนั้นก็พระพุทธองค์ก็มานั่ง ภิกษุทั้งหลายก็นั่งล้อมรอบ แต่นี้พอพระเจ้าพิมพิสารมาเขามากราบ มาก็มาเห็น อุรุเวลากัสปะในทีกัสปะกับสิทธัตถะว่างั้นเถอะ ก็คิดขึ้นในใจ ฤาษีกับสิทธัตถะเนี่ยใครแน่กว่ากันใครเป็นผู้ใหญ่กว่ากันทำไมมาด้วยกันอย่างนี้ เขาทำให้สงสัยว่างั้นเถอะสนเทในจิตใจว่าใครเป็นอาจารย์กันแน่พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าเอ้ยรู้เวลานาที ลูกศิษย์ของท่านข้องใจ เพราะนั้นควรจะทำให้พวกเขาหายข้องใจซะ พอว่าตอนนั้นครับผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ พอจากนั้นขึ้นก็เหาะขึ้นบนอากาศ เหาะขึ้นสูงเท่าลำตาลต้นปลายตาลหนึ่งลงมากราบเท้าพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าโคตมะเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ กราบแล้วก็เหาะขึ้นไปสองต้นลำตาล สามต้นลำตาลกราบลงมาอีกกราบพระพุทธเจ้าสามครั้งประกาศให้คนทั้งหลายทราบว่า อุรุเวลานาทีขยานเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ ตอนนี้พอตอนนั้นมาคนทั้งหลายก็สยบเลยตอนนี้โอ้ ขนาดว่าเรานับถือชฎิลทั้งหลายว่าเป็นอาจารย์ขนาดนี้ พวกชฎิลยังสยบกับพระพุทธเจ้าอีกเหมือนกัน จากนั้นพระองค์ก็เลยเทศ ให้ฟังมันพวกท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังเราจะเทศให้ฟัง จากนั้นก็เทศในกรุงราชคฤห์เป็นครั้งแรกนะ แล้วว่าคนได้สำเร็จพระอรหันต์สกทาคามีพระโสดาบันอนาคามีเนี่ย ถึงพระไตรสรณคมเนี่ยรวมแล้ว11ละหุดเหมือนกัน11ละหุดเนี่ยมัน เอามาไล่เรียงกันดูแล้วประมาณล้านกว่านะ1,100,000อะไรนี่แหละคนที่ได้สำเร็จในคราวนั้นเป็นประวัติการเหมือนกันเถอะ จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็เลยกราบอาราธนาถวายวัดป่าเวฬุวันเป็นครั้งแรกพุทธองค์ก็รับวัดป่าเวฬุวันเป็นครั้งแรกนะ อันนี้คือความเป็นมาของวัดเหมือนกันแต่ พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ถวายวัดก่อนเพื่อนที่ตั้งพระพุทธศาสนาในวัดป่าเวฬุวันกลันดปุตตะ เป็นที่อยู่เป็นที่ให้อาหารเป็นที่ให้เหยื่อกระแตอย่างนั้น นี่แหละความเป็นมาของพระพุทธศาสนาเรื่องวัดวาศาสนาก็เป็นมาอย่างนั้นแหละ จากนั้นก็ มีวัดอื่นๆขึ้นไปเรื่อยๆ กว้างบ้างแคบบ้าง แต่อย่างวัดเมืองไทยของเราเดี๋ยวนี้ก็มีมาก บางคนก็สงสัยว่าวัดบ้านกับวัดป่าในวัดไหนเกิดก่อนกัน ตามไม่จริงเป็นวัดป่าได้ พระพุทธเจ้าไปอยู่วัดป่าเวฬุวันกลันดปุตตะคล้ายๆว่าเป็นป่าไม้ไผ่เพราะงั้น เวฬุวันป่าไม้ไผ่ในกรุงราชคฤห์นะกลันดปุตตะเป็นที่ให้เหยื่อกระแตของพระเจ้าพิมพิสาร คือไอ้เวฬุวันตรงนี้นะเป็นป่าที่พระเจ้าแผ่นดินสงวนเอาไว้ ก็มีเป็นป่าไผ่ป่าอะไรทีนี้พระเจ้าพิมพิสาร เสด็จไปอยู่ที่ป่าไผ่ก็มีบริวารมากต่างคนต่างไปเที่ยวทีนี้พระเจ้าพิมพิสารก็นอนหลับ พอนอนหลับทีนี้ งูเห่ามันก็เลื้อยเลื้อยเลื้อยมามันมาเห็นพระเจ้าพิมพิสารนอนก็คงจะกัดมั้ง ทีนี้กระแตมันก็ร้องจ๊ะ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 งั้นพระเจ้าพิมพิสารสะดุ้งขึ้นมาตื่นขึ้นมาเห็นแต่งูเลื้อยเข้ามาจะถึงตัวแล้ว ก็เลยกระโดดหนีว่างั้นเถอะ พระเจ้าแผ่นดินกระโดดหนีทีนี้บริวารก็ไม่มีท่านบอกโอ้ถ้าหากว่ากระแตไม่ ท้วงอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องโดนงูกัดแน่ๆ จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็คิดถึงบุญคุณของกระแตว่างั้นเถอะ ก็เลยเป็นที่ให้เหยื่อกระแตที่เวฬุวันวัดป่าเวฬุวันกาลันดปุตตะว่างั้นเถอะอันนี้คือความเป็นมาของวัดเวฬุวันนะ จากนั้นพอพระองค์ไปกรุงราชคฤห์ก็เลยมอบวัดป่าเวฬุวันแห่งนั้นถวายพระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นวัดป่า จากนั้นก็วัดต่างๆก็เป็นวัดป่าแต่ทำไมมันกลายเป็นวัดบ้าน ก็เพราะว่าพอเป็นสร้างขึ้นมาก็มีชาวบ้านขยับเข้ามาเรื่อยๆอย่างวัดป่านาคำน้อยของเราเนี่ยแต่ก่อนไม่มีเด้บ้านนาคังเนี่ย แต่นี่ก็มีบ้านนาคังทั้งหลังมีบ้านห้วยเวียงงามอีกละทีนี้ ขยับทางนั้นขยับคนนี้เอาไปมากันละวัดของเราก็เลย ล้อมรอบด้วยหมู่บ้านว่างั้นเถอะแต่ถ้าว่าวัดแคบนะ วัดเพียง 40-50 ไร่เนี่ยไม่น่าอยู่แล้วงั้นเถอะเพราะว่าชาวบ้านเข้ามาชิดเกินไป เสียงมันไม่สงบไม่เหมาะแก่การภาวนา ภาวนาในต้องการความสงบเลยเงียบสงบเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่มีอะไรกันนั่งภาวนาดูจิตดูใจของตัวเองกำหนดพุทโธพุทโธ ในการเคลื่อนไหวของจิตจิตคิดเรื่องอะไรนี่คือการภาวนา ให้จิตให้อยู่ในความสงบคือให้อารมณ์เป็นหนึ่ง เวลากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธ คือให้อารมณ์เป็นหนึ่งไม่ให้มีอารมณ์อะไรเข้ามากระทบ ถ้าว่ามีเสียงคู่เสียงคนเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็แวบไปหาเสียง มันไม่สงบ เพราะนั้นผู้ที่ฝึกหัดใหม่มันต้องหาที่สงบ อยู่ในป่าอย่างนี้นะเหมาะอยู่ในป่าในถ้ำในเหวใน ที่สงบสงัดหลีกเล่นอยู่ตามลำพังนะหรือว่าพระกรรมฐาน พระลูกศิษย์พระพุทธเจ้าท่านแนะนำอย่างนั้นให้อยู่ในป่า แต่ต่อมาก็พอสร้างวัดขึ้นมาแล้วก็มีผู้คนเข้ามา สร้างบ้านสร้างเรือนเข้ามามันก็กลายเป็นวัดบ้านไป เพราะนั้นถ้าจะพูดไปแล้ววัดป่ากับวัดบ้านวัดไหนเกิดก่อนกันก็ต้องวัดป่านะ มีตำรับตำราอ้างอิงด้วยว่างั้นเถอะ แต่วัดบ้านเนี่ยพอวัดมันตั้งแล้วมันขยับไม่ได้เนี่ยแต่คนขยับเข้ามาได้นะ คนก็ล้อมรอบก็เป็นวัดบ้านไปนะ ตอนนี้ไปอนุโมทนานะให้พรนะที่นี่นะ พูดยาวมันยาวไปหน้าเลย อย่างน้อยก็พวกเราได้รู้จักว่าวัดวาศาสนาเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะเริ่มแรกอย่างนั้นเถอะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรน